เฮ้ยโยสวัสดีครับคุณผู้ชมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Catsgaming แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Anime Last Stand กันอีกเช่นเคยนะครับโอ้โหก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ก็คิดถึงจริงๆนะครับไม่ได้ห่างหายไปไหนก็ยังฟาร์มยังเล่นอยู่นะครับน้องๆก็ มันไม่มีอะไรทำนะครับช่วงนี้ก็คือรออัปเดตใหม่ๆอย่างเดียว ซึ่งบอกเลยว่าอัปเดตหน้าเนี่ยเข้าเส้นพี่แคทอย่างแน่นอนนะครับซึ่งบอกเลยว่าขอ spoil นิดนึงแล้วกันนั่นก็คือ อัปเดตของ One Piece นั่นเองนะครับโอเคสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับก็ หลังจากที่พี่แคทได้ไปดู meta ของอัปเดตที่ 62 นะครับก็ปรากฏว่า ตัวที่ได้อันดับหนึ่งของอัปเดตนี้นะครับประจำอัปเดตนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับนั่นก็คือตัวละครแบกต้นเกมตั้งแต่เราเล่นมาแรกเลยนะครับเพื่อนๆก็เลยนั่นก็คือตัวน้องคริริโตะนั่นเองนะครับตัวนี้เลยนะครับเพราะว่า patch นี้นะครับ เขาได้คิริโตะหรือว่าได้ร่าง Extreme Boost ขึ้นมานะครับโดยวิธีการหาร่าง Extreme Boost ก็ให้ไปลง Extreme ปกติเลยนะครับก็ไปลงให้ครบ 10 ด่านเนาะเหมือนที่พี่แคทเคยรีวิวนะครับ Extreme Boost ของคิริโตะก็จะอยู่ใน DY Boost นะครับแนะนำให้ใช้กัตนะครับถ้าใครมีกัตก็ใช้กัตลงหรือว่าใช้จีเลนลงได้นะครับแต่ว่าใครมีอิจิโกะก็คืออิจิโกะ number one อยู่แล้วนะครับก็แป๊บเดียวนะครับก็ได้มา แล้วก็ใช้ดาบคิริโตะอีก 2 อันนะครับแล้วก็เป็นแค่นี้นะครับประมาณนี้นะสำหรับของ EVO เนาะ ซึ่งตัวนี้บอกเลยนะครับว่าหลังจากที่มันแบกต้นเกมอยู่แล้วตอนนี้มันแบกท้ายเกมด้วยนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปดูรีวิวนะเดี๋ยวพี่แคทขอเปลี่ยน stat อีกหนึ่ง stat ให้เป็น Triple S ก่อนเลยละกันนะครับเพราะเห็นว่ามันยังไม่ได้ครบทุกช่องเนาะไป โอ้โหนี่เคลียร์เลยนะครับก็ฟาร์มไปเยอะนะครับดูครับ stat cube พี่แคทตอนนี้ 8,000 กับ Perfect ตอนนี้ 1,800 นะบอกเลยว่าฟาร์มเยอะมากนะครับน้องๆ โอเคตอนนี้เราได้ Triple S เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ buff ก็ยังประมาณนี้อยู่เนาะถึงว่าจะปรับมานะแต่พี่แคทก็มองว่ามันยังไม่ได้สู้อิจิโกะพี่แคทได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราเอาตัวเงินไปก่อน โอเคครับน้องๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราตัดไปที่โหมด Infinite Review ตัวละครกันเลยครับไป ร้าน Nemo Shop รับกด Gamepass และบริการฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Grow Garden Anime Ranger X All Star Tower Defense X และบริการเกมอื่นอีกมากมาย บริการดีปลอดภัยใครที่สนใจพี่แคทจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop กันเยอะๆนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมด Infinite เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคก็เมื่อกี้เป็นไงกันบ้างครับ tie-in ใหม่นะครับก็ตอนนี้ช่อง Catsgaming ก็มีสปอนเซอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop ได้เลยนะครับ โอเคเพื่อไม่การเสียเวลาเรามาดูรีวิวตัวละครของเรานะครับโอเคตอนนี้ก็มาดูค่า cost ของคิริโตะนะครับคิริโตะก็ยังเป็นค่าวาง 1,000 เนาะตอนนี้ stat Triple S หมดทุกช่องนะครับก็ค่าวางอยู่ที่ 1,000 ของพี่แคทก็จะเป็นEnchant Mastery กับ Buff Avatar เนาะเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าเป็นยังไงกัน นะไม่ต้องดูโมเดลหรอกเนาะเพราะว่าน้องๆน่าจะเคยเห็นหมดแล้วนะครับแรกๆนี่ก็จะเป็นท่าตีเบื้องต้นนะพื้นฐานก็จะตีอยู่ที่ 2.1 วินะครับแล้วก็มีโอกาส critical อยู่ประมาณ 200% เนาะ damage base ก็คือ 101.49 M นะครับโอเคก่อนที่เราจะไปดู stat อื่นๆเรามาดูที่ skill กันแรกเลยที่ The Star King นะครับโหหรือว่าราชาแห่งดวงดาวนะครับเรามาดู passive นี้กันบ้างก็คือ unit เนี่ยจะบวก damage 100% นะครับต่อศัตรูธาตุมืดนะครับสูงสุดเนี่ย 400% นะครับต่อศัตรูธาตุมืดนะครับพูดง่ายๆคือปกติเนี่ยคิริโตะตีธาตุแสงนะครับจะทำ damage กับธาตุมืดเนี่ย 300% แต่ไม่นะครับเมื่อมี passive ตัวนี้จะทำ damage ใส่ธาตุพืช 400% นั่นเองครับและก็ยังสร้างความเสียหายต่อธาตุน้ำเพิ่มขึ้นอีก 150% นะครับรวมไปถึงสร้างความเสียหายต่อธาตุอื่นๆเพิ่มขึ้นนะครับ 20% นะครับต่อมาทุกๆตัวละครธาตุแสงที่อยู่ในระยะนะครับก็จะได้รับนะครับ damage เพิ่มขึ้นนะครับ 2% นะครับสูงสุดเนี่ย 10% นะครับแล้วก็จะได้รับระยะนะครับเพิ่มขึ้น 5% สูงสุด 25% นะครับแล้วก็จะทำให้ unit ธาตุแสงนะครับต่างๆเนี่ยได้รับ damage เพิ่มขึ้นนะครับ 2.5% สูงสุดเนี่ย 10% ด้วยกันนะครับเพื่อนๆต่อมาเป็น Stardust Breaker นะครับ Stardust Breaker เนี่ยก็คือทุกการโจมตี 5 ครั้งนะครับเพื่อนๆทุกๆการโจมตี 5 ครั้งจะทำให้ได้รับโอกาส critical 4% นะครับสูงสุดเนี่ย 40% แล้วก็ได้รับ 5% cri damage นะครับสูงสุดเนี่ย 50% รวมไปถึงระยะนะครับบวกอีก 5% นะครับสูงสุด 25% นะครับ เมื่อ เพิ่มเปอร์เซ็นต์สูงสุดแล้วนะครับก็จะทำให้ unlock skill ใหม่ก็คือ critical combo passive นะครับ critical combo passive ก็คือทุกๆการโจมตี critical นะครับหรือว่า critical hit นั่นแหละก็จะได้รับนะครับ damage เพิ่มขึ้น 1% สูงสุด 10% เข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ได้รับระยะอีก 1% นะครับสูงสุด 10% นะครับและก็ได้รับนะครับโอกาส cri นะครับ 10% ทุกๆการโจมตี 5 ครั้งนะครับแล้วก็ Critical Hit เนี่ยจะมีการโจมตีที่แรงขึ้น 50% นะครับผม โอ้โหบอกเลยว่าเป็นตัวตีคริที่แบบ OP มากๆเลยนะครับน้องๆตอนนี้ก็ตีขึ้นไปแล้ว 1.52 ล้านก็ตีวนไปเรื่อยๆนะครับ passive ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าพี่แคทอธิบายอะไรผิดก็ขออภัยด้วยนะครับโอเคตอนนี้เราไปดูที่ท่าใหม่นะครับท่าใหม่ก็ยังน่าจะเหมือนเดิมนะก็คือ Sword Enchant Ice นะครับอยู่ที่ level 4 เนาะ ก็จะตีเป็นรูปแบบ Full AOE นะครับแต่ว่าระยะเวลาก็จะอยู่ที่ 6.55 วินะก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่เนาะ ก็จะตีอยู่ที่ 77.6 ล้านนะครับ ประมาณนี้โอเคต่อมานี่ก็คือตอนรูปแบบคูณ1นะครับน้องๆ 6 วิก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่นะต่อมานะครับ ขั้นที่ 9 ขั้นที่ 9 ก็จะเปลี่ยนเป็น Star Stream นะครับโอ้โหหรือว่า Star Burst Stream หรือเปล่า ลืมบอกไปนะเมื่อขั้นที่ 4 เนี่ยก็จะได้เอฟเฟกต์ใหม่ก็คือเอฟเฟกต์ Blizzard นะครับเพื่อนๆ ต่อมาเป็นค่า Star Stream เรามาดูว่าเป็นยังไง Star Stream เราก็จะเปลี่ยนเป็นท่าของ Triangle นะ เป็นรูปแบบ Triangle นะ ก็พุ่งเข้าไปฟาดฟันเนาะ ดูดีนะครับน้องๆเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ จะบอกดูดีทำไม <laughs> โอเค damage ตอนนี้ก็อยู่ที่ 309 ล้านนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะอัพไปที่เวล 11 เลยแล้วกันเนาะ แล้วเรามาดูว่า 2 ability อันใหม่เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้ 2 ability อันใหม่ก็ ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยู่ที่เลเวล 11 เนาะ ปกติจะอัพได้แค่เวล 9 นะครับสำหรับคิริโตะนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ damage สุทธิตอนนี้ก็ประมาณ 333 ล้านนะครับ ระยะอยู่ที่ 125 นะครับ โจมตีอยู่ที่ 3.02 วิ แล้วก็โอกาส critical 250%นะ เอ้ยไม่ใช่ ขออภัย cri damage เนี่ยอยู่ที่ 250%แล้วก็โอกาส critical ตอนนี้เนี่ย 95%นะครับ cri ทุกดอกแล้วบอกว่าเพื่อนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ Star Strike นะครับ โอเค เมื่อกดใช้ Star Burst Strike นะครับ ก็จะเมื่อใช้งานแล้วเนี่ยทุกการโจมตีครั้งที่ 21 นะครับFor the next 21 ก็คือทุกๆการโจมเมื่อการโจมตีครั้ง 21 นะครับ ก็จะทำการลด damage ลง 60%แล้วก็ลด cooldown ลง 6 65%แต่ก็จะได้รับมาด้วย100% cri rate นะครับ แล้วก็ 100%ของ cri damage เพิ่มขึ้นนะครับ รวมไปถึงระยะอีก 10%เมื่อใช้ skill นี้เนี่ยก็จะทำให้สถานะ passive หรือว่า buff ต่างๆเนี่ยถูกถอดออกไปนะครับ ก็ cooldown อยู่ที่ 150 วินาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าจะมีการ cutscene อะไรไหมหรือว่าเปลี่ยนท่าอะไรไหมโอเคเราลองดูกัน ตอนนี้ก็ตีเร็วขึ้นนะ ตีเร็วขึ้นนะ ตอนนี้ตีอยู่ที่ 1 วินะครับน้องๆ ย้ำว่า 1 วินะครับ ระยะอยู่ที่ 103 แต่ว่าก็แลกมาด้วย ลด damage ลงเนาะ124 ล้านนะครับ แต่ว่า cri damage ตอนนี้ 300%นะครับ โอกาส cri เนี่ย 145%ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ นี่ก็วนไปเรื่อยๆนะ ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับเพื่อนๆได้ stat คิวมาด้วย ก็ประมาณนี้นะ โอเค เรามาดูที่ ability สุดท้ายกันบ้างก็คือ Black Swordsman Release นะครับ Black Swordsman Release เนี่ย เมื่อกดใช้งานแล้วนะ ก็จะทำให้ damage ที่เราได้รับเนี่ย คือคูณ 500 damage นะครับ แล้วก็ ทำให้สถานะเนี่ยมีสถานะ Blizzard กับพลาสมานะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนโหมดให้เราอยู่ในสถานะ Black Swordsman Mode นะครับ เป็นระยะเวลา 250 วินาที Black Swordsman Mode เนี่ยก็มีสเปคประมาณนี้เลยก็คือมี damage อยู่ที่ 22 ล้านนะครับ 22 ล้าน damage นะครับ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 15 SPA เนาะแล้วก็cri damage อยู่ที่ 300%นะครับ cri rate อยู่ที่ 10%แล้วก็มีระยะอยู่ที่ 50 นะครับ มีการโจมตีเป็นสถานะแบบ Full AOE นะครับ แล้วก็ทุกๆ Passive เนี่ยจะถูกลบไปนะครับ เป็นระยะเวลา 250 วินาทีนะครับ นอกเหนือจาก Passive Black Swordsman เนาะ เมื่อหมดระยะเวลาของ Black Swordsman แล้วทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นสถานะปกตินั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค ลองกดเลยแล้วกันเนาะ โอ้โห แล้วก็เปลี่ยนท่านิดนึงนะครับ เป็น Full AOE นะ ก็เปลี่ยนท่า ไม่ได้เปลี่ยนท่าเลยเหรอ ตอนนี้โจมตีก็คือ 7.5 วินะครับน้องๆ โอ cri damage อยู่ที่ 450%นะ แล้วก็โอกาส cri อยู่ที่ 55% damage อยู่ที่ 938 ล้านนะครับ โอ้โห ค่อนข้างที่จะ OP เลย ถ้าเราบวก power ของ บูมาเข้าไปอีกจะเป็นไง 1.12 billion นะครับ โอ้โห เอาเรื่องนะ แล้วก็ระยะอยู่ที่ 90 วงก็บอกเลยว่าครอบคลุมจักรวาลมากนะครับน้องๆไม่แปลกใจเลยนะครับ ที่จะเป็นตัว meta อันดับหนึ่งของอัปเดตนี้นะ แหมโอเค เมื่อกี้พี่แคทตกหล่นไปนะครับ อันนี้ไม่ใช่ทุกเมื่อการโจมตีครั้งที่ 21 นะครับ ก็คือหลังจากกดใช้เนี่ย มันจะโจมตี 21 ครั้งนะครับ แต่ว่า 21 ครั้งนี้ก็จะเป็นการลด สถานะตามที่พี่แคทพูดเนาะอันนี้ต้องขออภัยที่พูดผิดด้วยนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ตัวตึงพระนครอย่างคิริโตะของเรานะครับ หลังจากที่เคยแบกต้นเกมไปตอนนี้สามารถแบก late game ได้แล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคสำหรับคิริโตะก็ประมาณนี้นะแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่แคทแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ Catsgaming ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันอัปเดตหน้านะครับ bye bye.